สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่จันทบุรี
พี่มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับ วันนี้เราพักอยู่ที่น้ำใส ล็อฟท์ รีสอร์ท น้ำใส ล็อฟท์ รีสอร์ท จันทบุรี ทะเลอยู่ด้านโน้นใช่ไหมนะทะเล
ฝั่งนู้นเป็นทะเล
กี่ร้อยเมตรเนี่ยจากนี้ไปทะเลเนี่ย
คะ
กี่เมตรอ่ะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ระยะทาง เห็นทะเลอยู่อ่ะ
ไม่ไม่เคยเข้าไปสักที
อ่ะบรรยากาศหน่อยนะครับเพื่อนเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดจันทร์
อ๋อ
พักที่น้ำใส ล็อฟท์รีสอร์ท
มาพักที่นี่มาพักที่นี่ได้ค่ะ
โอ้บรรยากาศฝั่งนู้นเป็นทะเลเพื่อนๆนี่จะพาดูบ้านพัก
ใช่
เราเพิ่งมาถึงเนี่ยจองเรียบร้อยนี่
โอ้ค่ะ
จองหน้าเคาน์เตอร์
ถ้าเกิดว่าจะมาก็โทรจองมาได้เลยค่ะ
ยื่นทะเบียน โทรจองได้นะพี่เนาะโอเคน้ำใส ล็อฟท์ รีสอร์ทอ่ะพาดูห้องห้องพักหน่อย บรรยากาศห้องพัก
ถ่ายได้
อ่า พาเพื่อนๆดูบรรยากาศหน่อยนี่ เป็นแนว เป็นล็อกๆนะเราอยู่ห้องเก้า ห้องเก้า นี่จันเอ๊ะนั่ง ผ่อนคลายเดี๋ยวเราไปกินอาหารทะเล บรรยากาศห้องหน่อย บรรยากาศห้องหน่อยนี่ จันเอ๊ะ อ๋อนี่ห้อง ห้องเก้า อ่ะ ที่นั่ง อ๋อ แล้วก็โต๊ะวางโอ้ อ่า นั่งทานข้าวดื่มได้เลยนะ ซื้อเบียร์มาดื่ม อ้าวบรรยากาศหน่อย เป็น นอนได้หลายคนอยู่เนี่ยสองคน ที่เหลือก็ปูฟูกได้เนี่ย เออห้องน้ำ ห้องแปดร้อยกว่าแปดร้อยกว่าบาทเพื่อนๆ นี่ก็ทีวี มีข้อระเบียบห้ามอะไรบ้าง ห้ามประกอบอาหารห้ามพักเกินจำนวน ที่ตกลงไว้ มี ไวไฟ ครับผ้าเช็ดตัว แก้วน้ำ บรรยากาศ แล้วเราเปิดแอร์บ่มไว้ละ บรรยากาศ จานเอ๊ะนั่งฝั่งนู้น นี่บรรยากาศ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลเพื่อนๆ อ่ะโอเคก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ มาพักที่ จังหวัดจันทบุรีถ้ามาอำเภอแหลมสิงห์เหรอ น้ำใส ล็อฟท์ รีสอร์ทเพื่อนๆอ่ะ มีที่จอดรถก็สะดวกเพื่อนๆ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่นะครับ อ่ะโอเคเราก็แนะนำเพื่อนๆเผื่อใครสนใจนะครับ มาพักที่จังหวัดจันทบุรี น้ำใส ล็อฟท์ รีสอร์ท โอเคนะครับสวัสดีครับ bye